เบน
เบนซ์
มีอะไรเหรอ
นายคิดว่าระหว่างเรากับเขาใครสวยกว่ากัน
นั่นสิใครสวยกว่ากัน
เราว่า พวกเธอทั้งสองก็ขี้เหร่พอๆกันนะ
แล้ว นายชอบใครมากกว่ากัน
นั่นสิชอบใครมากกว่ากัน
เราว่า เราไม่ชอบเธอทั้งสองคนเลยอะ
ทำไมอ่ะพวกเราไม่สวยหรอ
นั่นสิพวกเราไม่สวยเหรอ
ไม่ คือ พวกเราสนิทกันเกินไปอะ
เอ้าแล้วสนิทกันแล้วมันไม่ดีตรงไหนอ่ะ
นั่นสิไม่ดีตรงไหนอะ
ไม่อะ ก็เพราะว่า เราสนิทกันเกินไปไง เราก็เลยไม่อยากทำร้ายพวกเธอ
บอสว่ะ
ใช่โคตรป๊อตเลย
เราอะมีแผนดีๆละ ตามมา เบน
อะไรเหรอ
คือเรามีเรื่องอยากให้นายช่วยอะ นายช่วยทำให้เราท้องป่องได้ปะ
ท้องป่อง ไม่ได้เพราะว่าเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ
โอ้ยทำไมจะไม่ได้อ่ะไม่เห็นเป็นไรเลยเราอนุญาต
จริงเหรอ แต่ เราไม่รู้นี่ต้องต้องทำยังไงอะ
อืมง่ายนิดเดียวเดี๋ยวเราสอนเบนเอง
ท้องป่องมันง่ายนิดเดียวเหรอ
อืม
เอองั้นเอาดิไป
เดี๋ยวเราสอนเอง
ไหนไหนเธอบอกว่าจะจะให้เราทำให้เธอท้องป่องไงนี่ก็เดินจะใกล้ถึงในเมืองแล้วยังไม่ท้องป่องอีกเหรอเอ้ยไม่ใช่เมื่อไหร่ที่เราจะทำให้เธอท้องป่อง
ก็นี่ไงก็ถูกแล้วไงก็ต้องในเมืองเนี่ยแหละที่จะทำให้ท้องป่องได้
อ๋อ โรงแรมมีเหรอ ที่นั่นอ่ะ ฮะ อะไรอ่ะแล้วทำยังไงอ่ะ
ก็ง่ายนิดเดียวโรงเริงโรงแรมเนี่ยไม่ต้องก่อนอื่นนะนะ
เฮ้ยข้างทางเลยเหรอ
อ
หรือว่าบนต้นืไม้
ม ใจเย็นๆสิฟังเราพูดให้จบก่อนเรื่องมันง่ายมากนายไม่ต้องคิดอะไรให้เยอะแยะเลย
เราตื่นตื่นตื่น
ตึด
ตื่นเต้ว
อืม
เออ บนต้นไม้หรือยังไงอ่ะอธิบาย
ก็นี่ไงเรากำลังจะบอกนายเลยว่าแบบมันง่ายมากๆเพียงแค่นายซื้อชานมไข่มุกให้เราแก้วนึงแฮมเบอร์เกอร์อีกชิ้นแล้วก็ไก่ทอดอีกนิดหน่อยเฮ้ยแค่เนี้ยท้องเราก็ป่องแล้ว
ฮะ นี่เธอเดินมาตั้งไกลเนี่ยหลอกให้เราจะซื้อข้าวจะซื้อน้ำให้เธอกินใช่ไหมฮะนี่เธอแกล้งเราเหรอเธอหลอกเราใช่ไหม อืม
เราไม่ได้หลอกนายก็เต็มใจเดินมานี่
นี่ นี่ท้องป่องของเธอที่เธอหมายถึงอ่ะเธอจะให้เราซื้อชาไข่นุกชายมุงอ่าบุฟเฟ่นู่นนั่นนี่ให้เธอกินใช่ไหมเธอก็เลยทำให้เธอท้องป่องอ่ะ
ถูก
ปะโถเอ้ยฝันไปเธอไม่มีวันหรอกโอ้นี่
เอ้า ก็นายบอกว่าจะทำให้เราท้องป่องไง
ว่าจะเอ้พาเข้าโรงแรม
โห ป๊อตว่ะ ตีด